สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ เราก็จะมีโปรใหม่ๆ มีราคาใหม่ๆนะครับ มาอัปเดตให้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงกลางเดือนมีนาคมแบบนี้สำหรับ iPhone 12 นะครับ ตัวเครื่องก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ มีความสวยงามในเรื่องของการใช้งานนั้นต้องบอกเลยว่า ซื้อไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ iPhone 12 ยิ่งตอนนี้มีการลดราคาให้ที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนั้นลดราคาล่าสุดนะครับเหลือเพียงแค่ เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 12 นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดคลิปนี้กันก่อน ท่านจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าถ้าจะซื้อตอนนี้ในเดือนมีนาคมไปซื้อที่ร้านไหนจะได้ราคาดีที่สุดสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับส่วนการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรก็มีการลดราคาให้เช่นเดียวกันเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านจากทางด้านแอป Lazada ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทาง Apple เองนะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน LazMall สำหรับ iPhone 12 เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดราคาเหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับหรือว่าอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน จ่ายเดือนละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด หก สีความจุมี สาม ความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกสำหรับ iPhone 12 นะครับลดราคาล่าสุดเหลือเพียงแค่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเป็นลิงก์ของ Lazada นะครับดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับ iPhone 12 เครื่องโมเดลไทยนะครับมีประกันศูนย์ให้ หนึ่ง ปี จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับร้านนี้ลดเหลือ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับวิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้นะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 12 เป็นราคาล่าสุดในช่วงกลางเดือนมีนาคมแบบนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้าน Lazada ไปดูกันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 12 จัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท สำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ก็ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย สำหรับสีมีเหลือ สาม สีนะครับ สีขาว สีแดง แล้วก็สีม่วง สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วไทย นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ iPhone 12 จากร้าน Studio เซเว่น สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Shopee ดูต่อกันที่ร้านที่สอง ราคาน่าสนใจนะครับสำหรับ iPhone 12 เครื่องศูนย์ไทย เครื่องใหม่มีประกันศูนย์ให้ หนึ่ง ปีนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ ดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จะผ่อนเดือนละประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง ในส่วนของสีมีให้เลือกเกือบจะครบทุกสีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูต่อกันที่ทางด้านแอป เจ ดี Central กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 12 เป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดราคาเหลือ สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หก เดือน จ่ายเดือนละ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อเดือนนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดที่อยากจะซื้อก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central ส่วนท่านที่ชอบความจุเยอะนะครับ จาก เจ ดี Central ก็มีการลดราคาให้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ iPhone 12 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดราคาเหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หก เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ สี่พันสามร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือนประมาณนี้ มีให้เลือกทั้งหมด หก สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 12 จากทางด้านแอป เจ ดี Central นะครับ ราคาก็ถือว่าลดให้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central ที่ด้านล่างของคลิป นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยนะครับ เป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 12 จากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ เจ ดี Central นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้า พันสี่ร้อย บาท ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 12 มีให้เลือก สอง ความจุนะครับก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สำหรับสีมีเหลือ สาม สี สีดำ สีน้ำเงิน สีม่วงนะครับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้นะครับมาดูกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ สองหนึ่งเก้าเก้า นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันห้าร้อย นะครับถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็โปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านค่าย dtac นะครับเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับ iPhone 12 เป็นของค่าย truemove H นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้าพันสี่ร้อย บาท โปรนี้เป็นโปรสำหรับลูกค้าใหม่นะครับท่านไปเปิดเบอร์ใหม่สามารถซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคานี้เลย เก้าพันสี่ร้อย มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับสีดำสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียว ถ้าสั่งซื้อออนไลน์ใช้โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับตรงกรอบสีม่วงได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีหลายโปรเลยนะครับเรามาไล่ดูกันที่โปรแรกสำหรับลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับเมื่อท่านไปเปิดเบอร์ใหม่พร้อมกับสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับสัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือน โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับจ่าย เก้าพันสี่ร้อย ก็รับเครื่องไปใช้งานได้เลยถัดมาก็จะเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่น บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับแล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนทุกแพ็กเกจนะครับสำหรับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มนะครับซื้อได้ในราคา เก้าพันสี่ร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ส่วนลูกค้าปัจจุบัน truemove H แบบรายเดือนนะครับใช้งานมามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า แล้วก็คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท โดยส่วนตัวผมว่าไม่คุ้มนะครับสำหรับการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าก็ขายอยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาท ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะไปเปิดเบอร์ใหม่กับทางด้านค่าย True นะครับซื้อ iPhone 12 ในราคา เก้าพันสี่ร้อย บาท สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโปรนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะซื้อต้องรีบกันนิดนึงส่งท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ iPhone 12 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับโปรเน็ตรายเดือนสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันโปร ais Best Buy สำหรับลูกค้า Celenet นะครับสัญญา สิบสอง เดือนซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ด้านล่างโปร ais Best Buy นะครับลูกค้าปัจจุบันสัญญา สิบสอง เดือน ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็โปร ais Best Buy สำหรับลูกค้าที่ไม่ติดสัญญานะครับซื้อเครื่องเปล่าได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลูกค้าทั่วไปนะครับซื้อได้ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโดยรวมจากทางด้านค่าย ais สำหรับการซื้อ iPhone 12 นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 12 นะครับในช่วงกลางเดือนมีนาคม วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา เก้าพันสี่ร้อย บาท จากทางด้านค่าย True นะครับท่านอยากจะซื้อสามารถไปซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop นะครับส่วนการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรก็ลดราคาให้เยอะเช่นเดียวกัน อยากจะซื้อของร้านไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือว่า JD Central ก็กดสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปรายละเอียดของโปรโดยรวมทั้งหมดที่ผมสรุปมาให้ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ